การวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา รถคณะของพระครูบาไก่ได้ไหลลงเหวสูงนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถพังยับเยินมากนะคะ พระที่ร่วมเดินทางมีทั้งหมด สี่ รูปนะคะ พระสงฆ์สี่รูปแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดถือว่าโชคดีมากๆนะคะ แต่ว่ารถก็อย่างตามสภาพที่เห็นค่ะ พังยับเยินมาก ถ้า เอฟ ซี ได้ติดตามนะคะ จากคลิปที่แล้วที่ช่อง เจ็ดเก้า นำโชคได้นำเสนอลงไปก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ออกทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ หนึ่งห้า เต็มๆเลยนะคะ บนแล้วก็ออกล่าง สามเจ็ด นะคะ เป็นรถที่ไปลากรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าออกทั้งบนทั้งล่างของหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี หลายท่านถูกทั่วหน้ารวยกันทั่วหน้าในวันนี้เลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมหวยไทยรัฐบาลไทยของเรานะคะ เราต้องตามหวยรัฐบาลไทยเราด้วยนะคะ เผื่อว่ามันจะออกสามตัวตรงๆในงวดนี้เลยนะคะ อืม ก่อนหน้านี้ ทะเบียนรถ หกศูนย์ วันนี้มันก็ออกหวยลาวด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็ออก ศูนย์หก ของหวยลาวค่ะ ออกหวยลาว หวยฮานอย หวย เราต้องไปลุ้นหวยไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ เราต้องไปรอไปลุ้นหวยไทยอีกรอบหนึ่งเนาะ เออ อย่างเมื่อวานออก ศูนย์หก ก็เต็มๆเลย หวยฮานอยนะคะ หวยฮานอย แล้วก็วันนี้ก็มาออกหวยลาวพัฒนาทั้งบนและล่าง หนึ่งห้า บน สามเจ็ด ล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อย่าลืมเอาไปลุ้นหวยรัฐบาลไทยของเราด้วยนะคะ งวดที่จะถึงนี้นะคะ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ช่อง เจ็ดเก้า นำโชค โชคดีทุกคนตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ